มินิครับ countryman ปี 2014 ครับ รถสวยๆเดิมๆขับเคลื่อน4ล้อนะดีเซลขับเคลื่อน4ล้อ
Preview. Preview.
สวัสดีครับก้าวครับก้าวจาก BIGAPPLE CAR มาพบกับเราวันรถดีต้องรถพี่แล้วป่ะ วันนี้พามาดูรถคันหนึ่ง รถในฝัน ของหลายๆคนนะครับมินิ countryman ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซล ขับเคลื่อน4ล้อ full time นะครับขับเคลื่อน4ล้อ full time ไปเราไปดูตัวรถกัน ไฟหน้า โปรเจคเตอร์ ข้างในโคมจะเขียนว่ามินิเห็นนะ เลนส์มิติโคมดำ พร้อมสปอตไลท์ด้านล่าง โลโก้มากระจังหน้ามา แม็กติดรถยนต์มาขอบ 18 นะครับมีไฟเลี้ยว ที่ ด้านนี้ แก้ม กระจกนะครับ ด้านล่างเขียนว่า All4 นี่ มือเปิดโครเมียม rack ตัวนี้เป็น rack ปีเนียมนะครับ rack อลูมิเนียมกุญแจ smart key keyless กดล็อกครับ ปลดล็อกครับ กดปุ่มตรงนี้ นะครับ ภายใน โห ด้วยความเป็นมินิเลยครับ เดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมกันข้างหลังครับเดี๋ยวผมขออธิบายรอบคันก่อน มินิ ขับเคลื่อน4ล้อตัวนี้ ขับ full time เลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วย ไฟท้าย เห็นไหมครับ เป็นปีกนกนะครับตัวนี้เป็นเฟืองท้าย ต่อมาเขาขับนี่ครับ ท่อไอเสียออกคู่นะครับออกคู่ด้วยสมบูรณ์โดยสมบูรณ์นะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่3ตรงนี้ ไฟปัดหลังไฟเบรก ตอนที่มันออกมาใหม่ๆนะผมจะเล่าความปั่นของผมให้ฟัง ผมไม่รู้ ด้วยความไม่รู้ด้วยความโง่ด้วยความหรือมันใหม่ผมหาที่เปิดฝาท้ายไม่เจอ หาอยู่นั่นน่ะไปซื้อรถบ้านลูกค้าก็เดินวนอยู่กับเพื่อนไม่กล้าเปิดไม่กล้าถามด้วยกลัวเสียฟอร์ม ฝาท้ายเปิดอย่างนี้ครับ กดลงไป แล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ เบาะตรงนี้พับลงไปได้นะครับเบาะพับลงไปได้เดี๋ยวผมไปพับไปดูอ่ะ ทุกตัวพับได้หมดนะครับ ตัว พับได้ราบเรียบไปเลยครับ ใช้งานง่ายครับ มี แผงบังตาตรงนี้ ไฟดวงที่3รถเดิมๆนะครับ ด้านใน ความเป็น countryman มันจะสูงกว่าปกติกว่ารถมินิทั่วไปนะครับ เตะขาขึ้นไป จะได้อารมณ์โป่งหน่อยโป่งๆโอเคนะ ในคำว่ามินินี่คือ ดีนะครับ ใช้ได้เลยกว้างขวางอยู่ เดี๋ยวเราไปดูอารมณ์ตรงคนขับกัน ของเล่นตรงคนขับเพียบไปดูครับ คอนโซลมา หน้าจอ เรือนไมล์อยู่นี่เลยครับ เข็ม โลอยู่โฟกัสอยู่ตรงนี้นะครับ มา ทุกอย่าง เหมือนรถรุ่นใหม่ๆแต่ด้วยคำว่าเป็นมินิรบกวนเลื่อนลงมาตรงนี้ จอยสติ๊กอยู่ตรงนี้เลยครับหมุน หมุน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 เล่นได้ ตรงนี้ กดปุ่ม home มีทุกอย่างเหมือนรถยุโรป เลื่อนลงมา เป็น ควบคุมเครื่องเสียงนะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลื่อนเอา eject เอาออกได้ ควบคุมแอร์เป็นปุ่มกดเป็นปุ่ม auto กด max ก็คือแบบ power ออกมาเลยครับ สุดครับ ตอนนี้ระบบการลื่นไถลนะครับ มีมาครบ ปลดล็อกอันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมเปิด ผมหาตัวปลดล็อกกระจกไม่เปิดล็อกประตูไม่เจอตอนที่ซื้อมินิใหม่ๆเลยนะตอนที่ทำงานใหม่ๆแบบ เนี่ย ไม่เป็น ซ้ายต่อมาเป็นปุ่มสปอร์ตกดโหมดสปอร์ตนี่นะ รอบเครื่องตีขึ้นรอเลยครับอู้ ไปเลยครับ อันนี้ไฟ ตัดหมอกครับไฟตัดหมอกหน้าตัดหมอกหลังทั่วไป ความเป็นมินิ มันเหมือนเล่นเกมอ่ะ เหมือนจอยเกมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม <laughs> ผมชอบคือมันเหมือนแบบ อารมณ์เหมือนผมตอนเด็กๆเล่นเกมอะเกมบอยอะ ตอนนี้เป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงสั่งงานด้วยเสียงกดไปแล้วก็สั่งงานด้วยเสียงครับแล้วก็ปุ่มรับโทรศัพท์รับแล้วก็วาง ตอนนี้ต่อบลูทูธได้ปกตินะครับต่อ USB ครับ ด้านขวาของพวงมาลัย เป็น cruise control น่ารักไหม น่ารักครับเนี่ย แต่ใช้งานได้จริงเกียร์ เล่นเป็นดึงเป็น manual ได้ครับ กดดึงขึ้น ดึงขึ้น ดึงเข้าหาตัวนะครับดึงเข้าหาตัวจะเพิ่มเกียร์ครับ ลดเกียร์กดลง ดึงขึ้นดึงเข้าหาตัว เพิ่มเกียร์นะครับลดเกียร์กดลง หรือเราจะสั่งที่คันเกียร์นี่ก็ได้ครับ ตบดันไปทางซ้าย กดขึ้นกดลงยกขึ้นยกลงอย่างนี้ได้เลยครับ สนุก ไม่นี่เป็นรถที่ขับสนุกนะครับขับสนุกขับมัน ขับสนุกเลย ประหยัดน้ำมันมาก ประหยัดน้ำมันแบบโอ้โห ลืมอ่ะ อารมณ์เหมือนขับแจ๊สเลย เหมือนขับรถ1,500แต่ได้ขับรถอารมณ์รถแข่งนะครับ เบาะ ไม่ใช่แบบไฟฟ้านะครับ รถที่เป็นรถพวกเนี้ยจะไม่ทำเบาะไฟฟ้ามา ผมก็ เข้าใจเขานะ มีพอร์ตคันหนึ่งไอ้ Boxster เนี่ย Boxster อยู่ในจอดอยู่ใน Cayman อยู่นะครับ ก็เป็นเบาะแบบโยกๆเอานะครับเพื่อความปลอดภัยเวลาประสบอุบัติเหตุครับ ไฟหน้าก็จะเป็น ออโต้นะครับไฟออโต้ทั่วไปกด มาตรวัดปรับ ปุ่ม คำนวณน้ำมันอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันระยะทางเวลาวิ่ง กดปุ่มเข้าไปตรงนี้ครับ โอ้ option ครบด้านหลังก็ด้านขวาจะเป็นใบปัดน้ำฝนขวาซ้ายญี่ปุ่นต่างกันนะครับ ถ้ายุโรปจะอยู่ฝั่งไฟเลี้ยวจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ก็ กุญแจ จะเสียบเข้าช่องกุญแจก็ได้หรือไม่เสียบก็ได้หรือว่าจะถือไว้เฉยๆไม่ต้องถือก็ได้เอาใส่กระเป๋าไว้ หรือถ้าจะเสียบมันก็จะเป็นอยู่ในลักษณะแบบนี้ ก็จะไปอยู่ของเขาแบบนี้นะ กดได้ ช่องแอร์ เหมือนไอพ่นเครื่องบินครับอารมณ์เหมือน ไอพ่นเครื่องบิน เปิดปิดได้ กล้องถอยอยู่ตรงนี้เลยครับ เบรกมือ มีกล่องใส่แว่น กล่องใส่แว่นตัวนี้ไม่ได้อยู่ข้างบนนะครับนี่กล่องใส่แว่นอยู่นี่ครับเปิดออกไป ฟึบไป กล่องใส่แว่นครับ ถือออกไปได้ด้วย กลับใส่กลับที่เดิม โยกเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ มันจะมีสวิตช์ไฟตรงนี้นะครับ เล่นสีได้ 13 เฉดสีนะครับ 13 สีเลยนะ ไฟที่ส่องลงมาเนี่ย อารมณ์ลูกเล่นเขามาเต็มมาเยอะเลยครับ เวลาขับกลางคืนก็จะได้อารมณ์หนึ่ง 13 สีครับ โอเค กระจกไฟฟ้าออโต้ 4 บานนะครับ ทั้ง 4 บานควบคุม ที่คนขับได้ทั้ง 4 บาน กดออโต้ได้เลยครับ เดี๋ยวไปดูตัวเครื่องกัน ไปครับ มาครับ คันที่แมนปี 14 ครับ ขับมันขับสนุกครับ ให้อารมณ์รถแข่งเลย ก็คือช่วงล่างเขา ปีกนก เห็นรถเล็กๆอย่างเงี้ยเขาเคลมไว้เลยนะครับ ว่าไม่มีหมุนนะครับ ไม่มีหมุนคือ เข้าไปเลย เข้าโค้งสาดโค้งเข้าไปได้เลยครับ ไม่หมุนแน่นอน ลูกเล่นเยอะเต็มไปหมดเลยครับ เดี๋ยว อย่างที่ผมอธิบายไป ตอนนี้เรามา test ให้ดู คันที่แมนปี 14 คันนี้ เป็นเครื่องดีเซลนะครับ เครื่องดีเซลขับเคลื่อน4ล้อ รถจะ พวงมาลัยก็จะหนักๆหน่วงๆสไตล์มินิเลยครับ มินิครับ countryman ปี 2014 ครับ รถสวยๆเดิมๆ ขับเคลื่อน4ล้อนะดีเซลขับเคลื่อน4ล้ออู้ยอะร้อน ขับมันมากขับมันมาก รถเดิมๆครับ ออกศูนย์ไทยแลนด์มีมอก สีเทา รถสวยๆเดิมๆวิ่งน้อยวิ่ง 50,000 โลเอง วิ่ง 50,000 โล ประหยัดน้ำมันมากครับเหมือนขับแจ๊ส อารมณ์เหมือนขับแจ๊สเลยแต่ ประหยัดน้ำมันเหมือนขับแจ๊สอารมณ์เหมือนขับรถแข่งขายครับ มินิ 2014 countryman ดีเซล ขับเคลื่อน4ล้อ ราคา 1,090,000 บาท 1,090,000 บาท อย่าเพิ่งซื้อรถมือสองจนกว่าจะได้โทรหาเราครับ คิดถึงรถคิดถึงเราครับ BIGAPPLE CAR สวัสดีครับ
เพื่อให้ไม่พลาดรายการดีๆ แบบนี้ในทุกๆวันพุธและวันเสาร์ สามารถติดตามชมทางช่อง YouTube BIGAPPLE Car ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือจะเข้าแฟนเพจ BIGAPPLE Car หรือจะเข้ามาชมที่เต็นท์รถของเรานะคะ ที่ศูนย์รถยนต์ธนบัตรชัย ถนนกาญจนาภิเษกเข้ามาประตู 5 เลยค่ะ